สวัสดียามเช้านะครับ เช้านี้ ผมจะพามายามตุ้มปลาไหล หมายก็ หมายเดิมของวันก่อนนะครับ หมายนี้ดักไว้ด้วยกันห้าหลังนะครับ เหยื่อก็ใช้ตับไก่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูผลงานกันเลยครับ ว่า จะยังมีตัวหรือเปล่า หรือมันจะหมดตัวไปแล้วครับปลาไหล มาลุ้นผลงานกันครับ ไปดูกันเลยครับ หมายแรกอยู่ข้างหน้านะครับ หมายแรก ผลงานจะเป็นยังไง หมายเสียบไว้ครับ กันมันล้มครับ จะมีตัวบ้างเปล่า หรือจะฟาวครับ เหยื่อตับไก่นะครับ หลังแรกฟาวครับไม่มีตัวครับ เบาครับ ไปดูหมายที่สองกันเลย ผลงานจะได้ลุ้นไหมครับ จะได้ไปผัดเผ็ดสักตัวสองตัวหรือเปล่า หรือจะแห้วนะครับวันนี้ หมายที่สอง จะได้ลุ้นไหมเอ่ย ไม่มีตัวครับ หมายที่สองก็ฟาวครับ ไม่มีตัวเหมือนกันครับ ไปดูหมายที่สามกันเลยครับ จะได้ตัวบ้างไหม หรือจะฟาวนะครับ หมายที่สาม จะได้ลุ้นไหมครับ หมายที่สามก็ฟาวครับ ไม่ติดตัวเลยครับ หมายที่สาม หมายที่สี่ครับ จะได้ลุ้นไหมเอ่ย ปักไม้แน่นเลยครับ จะได้ลุ้นไหมครับ จะได้ไปผัดเผ็ดบ้างหรือเปล่า หมายที่สี่ โอ้โหเบาวิวครับไม่ได้ตัวครับ หมายที่สี่ก็ฟาว หมายที่ห้าครับหมายสุดท้าย จะได้ตัวไหม หรือจะฟาวครับ จะเหี่ยวปะครับ อ้าวมีลุ้นนะครับ มีลุ้นครับมีลุ้น อาจจะได้ตัวอยู่ครับหมายนี้ เดี๋ยวไปค่อยไปดูผลงานกันทีหลังครับ ผลงานนะครับ ดักตุ้มปลาไหลห้าหลังเหยื่อตับไก่นะครับ ผลงานครับ นี่ครับ จัดด้วยกันสองตัวนะครับ นี่ครับ ดักปลาไหลวันนี้นะครับ